แล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมา อืม อืม อืมในการอยู่ด้วยพี่น้อง อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟองไปสุขุสุขคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ส้มหนังจ้ะพี่น้อง ส้มหนังวัวเด้อนี่จ้ะ อุ้ยเบิ่งลมคักคักพี่น้องอุ้ย เอ้า ลมคักลมแน่มื้อนี้ กินส้มหนังวัวท้าลมหนาวพี่น้องเบิ่ง เทื่อแรกของสาวปลาคือกันละจ้ะนี่ มาลองนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนใหญ่ๆเฮ็ดเองได้นี่จ้ะพี่น้อง มามา คำแรกแหงมันพี่น้องจ้ะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมา อืม อืม อืมในการอยู่ด้วยพี่น้อง อืม ปั๊ม เจ้าบอง ว้า เข้าท่าอยู่พี่น้อง ต้มหนังวัวเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บที่ออก ส้มผัก ป๊าดแดดออกแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม แดดยามค่ำๆ มา นั่งใส่แดดบัดนี้ เดี๋ยวย้ายจักบาทเอาพี่น้อง มามาหน้ามืดหน้าดำคำเขียดไปบัดนี้ เข้าห่มละ อุ๊ย จำน้ำส้มผัก แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่น ยาระบาย อืม ลมหนาวมาแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันมีคู่ก็ ฟ้าวหาเด้อจ้ะ บอกเจ้าของ สาวปานอนกอดลูกก็ได้ดอก แดดยุบล่ะ ส้มมาพร้อม ส้มหมูเด้อพี่น้อง ส้มหนังหมู ส้มตอง อืม มืดครึ้มมาคือฝนสิตก อืม แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง เผ็ดออกหูเลย ป๊าพี่น้องแซ่บ ผู้ใดบ่คันเคยลองไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ สาวปลาสิต้มหนังมื้อหนังวัวเนาะจ้ะให้มันเปื่อยๆจักหน่อย แล้วก็ไปใส่กับน้ำส้มผักประมาณสองมื้อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มากินแกล้มกับบักลูกโดดเอามาหลายซื่อๆจ้ะเพราะเป็นพิธี อู้ยรับประกันเลยจ้ะว่า เมนูนี้เทื่อแรกอะ ประทับใจจ้ะแซ่บแซ่บบ่อยากมุดขี้ดิน ย้านนะจ้ะตอนนี้เพิ่นขึ้นมากินนำเพิ่นละจ้ะเอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้า กะสวัสดีจ้า